สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาแปลนะครับ ปฏิทินนะครับ หลวงปู่สวงนะครับ ผมมาไล่ดูสถิตินะครับ หลวงปู่สวงนะครับ เป็นปฏิทินนะครับ เป็นปฏิทิน ผมมาไล่ดูนะครับ ไล่ดูของนับถอยหลังไปประมาณ 3-4 งวดนะครับ นับถอยหลังไปประมาณ 3-4 งวดนะครับ อันนี้ถ้าใครชอบนะครับ ก็นำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับ ผมก็ไม่ได้บอกว่าทุกงวดมันจะออกมันจะเข้านะครับ แต่ว่าผมมาไล่ดูแล้วนะมันเข้านะครับ มันเข้า เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมา ตัวนี้นะครับ งวดที่ผ่านมามันออกนี่นะครับ นี่ ดูดีๆนะครับ วันที่ 16 นะครับ ตัวนี้เป็น 3 นะครับ ตัวแรกเป็น 3 ตัวที่ 2 เป็น 0 ก็ได้นะครับ สังเกต 03 อันนี้ 03 นะครับ ตัวแรกเป็น 03 แต่เป็น 34 ก็ได้ แต่ว่าเลขมันออก 03 นะครับ เลขมันออก 03 นี่ ดูนะครับ ดู นี่ 03 ตัวนี้ถือว่าเข้านะครับ ถือว่าเข้าตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เฉพาะคนที่ชอบเล่นตัวเลขในปฏิทินหลวงปู่นะครับ พอถัดขึ้นมานะครับ งวดวันที่ 1 นะครับ งวดนี้ก็เข้านะครับ นี่ที่มันออก 94 นะครับ นี่ ออก 94 นี่ ก็ถือว่าเข้านะครับ นี่ ถอยหลังไปอีกงวดหนึ่งนี่ งวดวันที่ 1 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ 6494 นะครับ นี่ตีลังกาไปนี่ใช่เลยนะครับ ก็ถือว่าเข้าอีกนะครับ ย้อนไปอีกนะครับ ย้อนไปอีก ย้อนไปอีกเดือนถัดไปนะครับ เดือนพฤศจิกา อันนี้เรามาย้อนดูกันก่อนนะครับ มาย้อนดูกันก่อน ลายตานิดนึงนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ นี่ เดือนพฤศจิกานะครับ เรามาดูนะครับ เรามาดูของเดือนธันวานะครับ มาดูของเดือนธันวา มาดูของเดือนธันวานะครับ ดูให้ชัดๆนะครับ สิ้นปีนะครับ เราอาจจะได้โชคสิ้นปีก็ได้นะครับ วันที่ 31 นะครับ แต่ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลออกวันที่ 30 นะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าเป็นเหมือนเลขตัวไหนนะครับ 7 นะครับ ดูเหมือน 7 74 นะครับ 7459 นะครับ 7459 แต่บางท่านอาจจะเห็นต่างจากผมนะครับ 7459 นี่ชัดเลยนะครับ นี่ดูยังไงก็ 74 7459 7459นะครับ7459นะครับท่านผู้ชมดู นะครับ แล้วก็เลขพศสิ้นปีนะครับ2000นะครับ2020บางคนก็ยังตามเลขตัวนี้อยู่นะครับ นี่ ดูนะครับนี่ ดูกันอีกชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ หลายครั้งที่ผมสังเกตดูนะครับว่ามันจะเข้าปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับ เราจะมา จำแนกแจกจ่ายเป็นแบบคัดแยกออกมานะครับเป็นตัวเลขนะครับคัดเป็นตัวเลข7459นะครับ เราก็ แยกออกตัวเลขออกมานะครับเดี๋ยวผมจะแยกตัวเลขออกมาให้นะครับ7459นะครับ74 74เรามาดูกันนะครับ74 54 59นะครับ นี่74 54 59มีแค่นี้นะครับมีแค่นี้แยกออกมาแล้วเป็นตัวนี้นะครับ74นะครับ74ก็ถือว่ามาแรงนะครับ74ตัวนี้นะครับนี่74เพราะว่าเลขพศมันดังนะครับมันอาจจะหลุดมาใส่74ก็ได้นะครับ74 59ถ้าเป็น คัดออกมา3ตัวนะครับคัดออกมา3ตัวก็เป็น74อันนี้มัน74 54 45นะครับ5995นะครับ5995แต่อย่าลืมว่าเลข9เลข9กับเลข6นี่มันตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ อย่าลืม โซ่แยกออกมาเป็นเลข3ตัวนะครับ74 59นะครับ หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าเป็น3ตัวก็7 9 5นะครับ7 9 5ถ้าเลขสวยๆหน่อยนะครับ7 9 5หรือจะเป็น นะครับถ้าเป็นอีกชุดหนึ่งก็745ก็ได้นะครับ745เลขแค่4ตัวแต่ว่าออกมานี่เป็นหลายตัวนะครับ745 795 745หรือจะเป็น459หรือจะเป็น459เอาสมมุติว่าถ้ามานะครับถ้ามัน มาตัวนี้นะครับสำหรับเลขปฏิทินนะครับ ถ้าชอบเลขปฏิทินผมแนะนำให้เล่นเลขปฏิทินนะครับอย่าไปเล่นตัวอื่นนะครับถ้าท่านผู้ชมเล่นตัวอื่นผมบอกว่าอย่าไปตามกระแสนะครับถ้าตามกระแสนี่หมดตังค์เยอะนะครับ คัดออกมามันมี7มี4มี5มี9นะครับมี7มี4มี5มี9นะครับตัวเลขนะครับ หรือมันจะเป็น94อีกตัวนี้นะครับ94 94กลับไปกลับมานะครับนี่ก็คือกลับนะครับกลับให้พร้อม 5995 ก็อย่าลืมกลับนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หรือจะเป็น 94 แต่ว่าถ้า3ตัวก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้สำหรับปฏิทินนะครับหลวงปู่สวงนะครับ เลขปฏิทินหลวงปู่สวงแต่ว่าปีนี้นะครับหลวงปู่สวงนะครับครบรอบ ละสังขารนะครับละสังขารนะครับ ละสังขารนะครับ สังขารท่านละสังขารนะครับครบรอบ20ปีนะครับ20ปี ครบรอบ20ปี ครบรอบ20ปีนะครับใครจะเอาตัวเลข20ไปเล่นก็ได้นะครับเพราะมันตรงกับเลขพศนะครับ เลขพศ นะครับ ตามนี้นะครับเลขหลวงปู่สวงนะครับ มีแค่นี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็ ลองนำไปลุ้นดูนะครับนำไปลุ้นดูนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูย่อนะครับอันนี้คัดออกมาแล้วนะครับตัวเลขนะครับจะมี นี่ 7 4 5 9นะครับ7 4 5 9นี่นะครับ เลขแค่4ตัวนะครับแต่ว่าแยกออกมานี่รู้สึกว่าจะเยอะนะครับ แยกเป็น3ตัวนะครับ สำหรับปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับผมก็เคยเอาไปลุ้นเหมือนกันนะครับเคยเอาไปลุ้นเหมือนกันนะครับตัวเลขของท่านนี่ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับปฏิทินเล่มนี้ผม รับมาจากมืออาจารย์เลยนะครับรับจากมือมาเลยนะครับไปทำพิธีมานะครับรับจากมือมาเลยนะครับ มาจากพระเลยนะครับ นี่นะครับ7 4 5 9 7 4 5 4 5 9 9 4นะครับ แล้วก็มี75นะครับถ้าใครชอบ75นะครับ จะมี75อีกตัวหนึ่ง เนี่ยเลขแค่นี้แต่ว่าแยกออกมาเนี่ยเยอะนะครับ ก็จะเป็น75มีแค่นี้นะครับถามว่าเยอะไหมสำหรับผมไม่เยอะนะครับสำหรับผมไม่เยอะ สำหรับผมไม่เยอะ นะครับสำหรับผมไม่เยอะ เป็นแนวทางนะครับถ้าใครชอบนะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับหลวงปู่สวงนะครับเทวดาเดินดินเทวดาเล่นดินนะครับ หลวงปู่สวงนะครับปฏิทินนะครับแกะปฏิทินนะครับนำโชคส่งท้ายสิ้นปีนะครับ นี่นะครับตัวเลข ดูชัดๆอีกรอบนะครับ7459นะครับ7459ใครเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับมืออาจจะสั่นนิดนึงนะครับ7459 โอเคนะครับถ้าชอบนะครับก็ลองนำไปลุ้นนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ งวดนี้นะครับหลวงปู่สวงนะครับอาจจะให้โชคเราส่งท้ายปีก็ได้นะครับผมย้ำนะครับว่าเป็นแนวทางนะครับในการลุ้นการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับตัวเลขก็มีการคัดแยกให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาล สำหรับหลวงปู่สวงนะครับสาธุขอให้หลวงปู่สวงนะครับ ให้โชคกับลูกหลานด้วยเถิดเจ้าพระคุณปกปักรักษาดูแลให้โชคกับแฟนช่องนะครับ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ เราจะรวยไปด้วยกันนะครับรับโชคปีใหม่นะครับสวัสดีครับ